บ่สมรองความหาคำสัญญาบ่มีความหมายสักหน่อยให้ว่าแต่งตั้งว่าเป็นสีบ่ลบคอยตัวให้คอยน้ำตาย่อยบ่เป็นอา เยือนของข้าเดี๋ยวมาใจถึงน้ำเป็นเห็นแนวเจ้ามันอาใจนั่งไปแอบมีไม่ต้องแขนอาจจะเป็นมันแขนนักนาเพิ่นมันหาทางตายใจทางทางที่บางจากลงลงน้องหาแฟน อาวันเดียวโบราณมันมาไออาแนม บอกลายงามงามเมียมันอย่างเดียวได้ มือนี้หายตายรู้บ่เป็น ได้บ่มาแทนคือสิแต้มอาเห็นไหมบางหน้าได้แค่นวลใจใจ หมดความหมายมองแสงบางมาหมดแหงมันลาลอยทางไกล ถ้าเป็นสีตามพันปีบ่เลือนหายแต่ใจคงว่าโดนดอกเก็บไว้บนที่ของกันลาวไหลน้ำตาไหลลงยาวยาว ลบดาวตามหัวใจ ลบดาวตามหัวใจจนว่าความคิดถึงกันนึกทางตัวเออโอ้มันมันจะจำเอาหน้าหัวใจกันมีคนกอดกันให้ลงมันเดินเคียงคู่เจ้าที่วันทางไปใจดำสักคำลงได้ โอเท อาบาดใจ เจ็บหายเด้อ
สาวคนงามเจ้ามาฟังลำกับไผนอ มีไปนอคนที่มาเป็นคู่มากับแฟนหรือว่ามากับหมู่ที่อยากจะรู้ว่ามีแฟนหรือยัง หากว่ายังให้ส่งสีตอบมา เห็นภาษาแค่ไว้เลิกอยู่ คนนั่งข้างเขาเป็นแฟนหรือหมู่ยังบ่มีคู่หรือว่ามีคนจอง อายมองน้องเลวมองสู่สายตามองจะลงหอดก่อนลำบ่อยากโดนเวทีไปเว้านำหากสาวฟังลำขึ้นอยากขอเบอร์โทร โหดพันโลแท้ละน้อหัวใจเห็นสาวใดก็บอกคือเห็นเพิ่นออกหน้าเวทีไอายเป็นกระเตือกระเตินอยากเว้านำเพิ่นดีผู้สาวคนงาม วันทำผู้สาวฟังลำมีสู่ละบ่มีแฟนละบ่ยังบ่ไปถามรักก็ห้ามหรือว่าพี่สิก่อสมัครพี่ได้นำเคียงเคียงเจ้าหอดยามเศร้าพักวงอายสิมาหอดยามนาอยู่ตรงอายสิแวในบ่สาวให้ส่งยิ้มตอบแน่หรือเจ้าบ่แค่หรือเปล่าหมอ ลา ยอมใจช้ำจะสาวฟังลำตัวไอ้บ่ว่าหัวใจช้ำจะสาวฟังลำตัวไอ้บ่ว่ามีงานขนาดอย่าลืมเดือดซื้อวงสาราทรงคงในสู่เพื่อนแก้มเพื่อนเพื่อนแฟนเขาสู้พี่ อยากตกเวที ไปนำเจ้า เอ่ย
สาวแม่ห่างแก่หน้าตายังดีเจ้าถูกสามีปล่อยป่าละไลว่าเจ้านี่ป้าเขาไปมีเมียใหม่ ป้าน้องไว้ให้เลี้ยงลูกสาม สาวแม่ห่างแก่อย่าโศกโศกาอย่าเถิดน้ำตาอย่าเศร้าเสียใจผู้ชายคนนี้สมัครมาเต็มใจจะเป็นตัวแพ้ให้ด้วยความฮักที่ซื่อตรง จะมาเป็นผัวด้วยความภักดีจะเป็นสามีหักเมียหักลูกจะสร้างฐานะเพิ่มพูนพูนสุขจะยากจะทุกข์อายจะสู้ เพื่อเมีย สาวแม่ห่างแก่ยังซึ้งยังใส อายุเจ้าหลายก็บ่สำคัญสองแก้มแดงแดงหน้าตาเต็มกันแต่สิ่งสำคัญคือความเข้าใจ กันขอบคุณเพื่อนตุรานะจ๊ะ สาวแม่ห่างแก่แม่ห่างลูกสาวยังกบยังน้ำน้ำใจดีดีไอ้คนสุดท้ายไม้เป็นคู่ชีวิตส่วนชีวิตนี้มอบให้สาวแม่ห่างแก่ ให้มาลอยหนึ่งล้านบาทเด้อตุลาเด้อ สาวแม่ห่างแก่หน้าตายังดีจะถูกสามีปล่อยปละละไลว่าเจ้านี้ฟ้าเขาไปมีเมียใหม่ลืมป้าน้องไว้ให้เลี้ยงลูกสามคนเอ๊ะเอ๊ะ สาวแม่ห่างแก่จะโโศกาเจ็บแต่น้ำตาอย่าเศร้าเสียใจผู้ชายคนนี้สมัครมาเต็มใจจะเป็นตัวแพ้ให้ด้วยความรักที่ซื่อตรง จะมาเป็นผัวด้วยความภักดีจะเป็นสามีหักเมียหักลูกจะสร้างฐานะเพิ่มพูนทุนสุขจะยากจะทุกข์ไอจะสู้เพื่อเมีย สาวแม่หักแก่ยังซื่นยังใส อายุเจ้าหลายก็บอกสำคัญสองแก้มแดงแดงหน้าตาเต็งถึงกันแต่สิ่งสำคัญคือความเข้าใจ กัน สาวแม่ห่างแก่แม่ห่างลูกสามยังจบยังงามน้ำใจดีดีไอ้คนสุดท้ายไม้เป็นคู่ชีวิตตัวชีวิตนี้มอบให้สาว แม่ห่างแก่
งานต้อนรับกเสียสิ้น ฉลองกินกันเต็มที่ ผมจำน้องมาสุขใจเอานี้ มวนรุ่นพี่และน้องหลายรุ่นมามวนกัน ฝากสัมพันธ์มิตรไว้ คนมาใหม่ ดีใจหลาย จากจานายได้ผู้กองของงามเอาเหลือล้น คนกับพากันง่ายมวนหญิงชายกะกับเตา ประกาศไม้ร้องเปล่าขอบคุณหลายเด้อหมู่เพื่อน ไว้เดือนหน้า ค่อยว่ากัน เอ เดนอนี่ สมหน้าสมตาสมเกียรติเสียจริงๆในที่สุด ผมก็ได้เป็นผู้กำกับจำนง คง
ไม่ลืม
<laughs>
วะ อ้าปากความจริงเขาข้ามเป็นกีบเลย
ไอหัวน้ำเนี่ยเอาพี่น้องครับครับขอบคุณกำลังแรงใจจากพี่จากน้องนะครับสุขสุขคนผู้หอมมาหอดไม่ไม่กับมี่ การ์ตูนตัวโต
การ์ตูนโอ้แม่ยกตัวแม่ยกก็ต้องมาเวลานี่ล่ะ
หน้าแหลมจังไม่ เอาจากไหนก็ต้องขอกราบ แทบเท่าขอบพระคุณทุกแรงใจคุณแม่คุณพ่อน้องๆนุ่งๆพี่พีไออาร์นะครับสุขสุขคนที่ยังอยู่กับกำลังแรงใจกับหนูภารวิเศษศิลป์กับผลงานปิดฤดูกาลปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับจนกว่าจะพบกันนะครับหนึ่งตุลาปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หกสิบเก้า ต่อไป
และที่สุดวันนี้ต้องขอบคุณทางด้านของเจ้าของสถานที่นะครับทางด้านของท่านนายก เมาเฮ้านะครับพร้อมกับ ทีมงานผู้จัดสุขุสุคนขอบคุณไปฮอด ทีมงานไลฟ์สดน้ำนะครับไลฟ์สดทั่วประเทศนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งผลงานการแสดงในช่วงของเบิ้ลปทุมราชนิ่งๆข้าพนางพร้อมกับศิลปินนิวเกนของโนพานนะครับนี่คือชมนานะครับศิลปินโนพานรุ่นพีนะครับพระเอก ตั้มกำลังแต่งตัวแต่งโตด้วยความหักนะครับด้วยความผูกพันด้วยความรัก ด้วยความรู้สึกที่ดีนะครับโดยเฉพาะแล้วกราบแทบเท่าขอบพระคุณคุณแม่นะครับแม่ไล่เฮ้าแม่แม่ไล่แม่หลาบหรือมาแต่ไก่กโมเพิ่นขี่รถพ่อมาแต่ละงาน
พ่อแบบไหน
รถพ่ออีหยัง
พ่อรถคันใดก็ขี่คันนั้นละมา
พ่อขั้นใดขี่ขั้นนั้น
มันต้องมันจ่าผมบ่
ดีนะครับแม่เฮ้านะครับมั่นจามาจากมั่นจามาจากสารคามจังใดก็ขอให้สุขภาพพี่น้องเฮ้าที่ติดตามให้กำลังแรงใจ สุขภาพแข็งแรงสุขทุกคน ตื่นมือเศร้า มือเงินมือหนาต่อไปคิดจึงไหนก็ให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อพี่น้องเด้อหักดูพานน้ำแนจากวงในเด้อพี่น้องเด้อมีการมีงานนะครับฝากไว้น้ำนะครับผลงานการแสดงรูปแบบไม่ปีหน้าแน่นอนเพราะว่าที่เป็นเวทีการแสดงทุกอย่างนะครับถูกปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแน่นอนจากสราวุธกรุ๊ปพร้อมกับบริษัททิพย์เบิ้ลไพรนะครับและ ที่แน่นอนที่สุดนั่นก็คือผู้บริหารงานใหม่เบิ้ลปทุมราชนิ่งคำปนางนะครับเมื่อนี้ต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับ เอ็ม แอนด์ ดี นะครับบุกรุกปรุงรสอร่อยกรุบหนุบทุกคำนะครับน้ำปลาแท้ตราคนแบกกุ้งนะครับทุกเหยาะได้รสทุกหยดสะอาดกาหุงต้ม พี ทีไฟแรงเต็มแม็กนะครับพร้อมกับยาสีฟันสมุนไพร วีเฮิร์บพลัสนะครับและเอ้าขอบคุณคณะเจ้าหน้าที่นะครับสภนะครับโคกสีเฮ้าน้ำนะครับชุดนี้บ่เป็นธรรมดา ชุดตำรวจนาเก่งขามาในเรื่องนะครับว่าได้จบเอาฝากไปนะครับสำหรับพี่สำหรับน้องชาวกกสีเฮาซ้ำนี่สิเป็นการอำลาผ้าจากด้วยพี่น้องด้วยเสียงร้องเสียงล่ำเตยเงาๆให้พี่น้องแฟนเพลงกันลุกมาฟอดน้ำกันกับหนูภารเออนั่งสลักคันลินมันยังเปลี่ยนไปทั่วละอาจารย์นักดนตรีนะครับหนูภารแบนนะครับนำโดยเมื่อกลองผู้น้อยๆ หลายผู้หลายคนพอรู้จักนี่คือ จัดไหน เอาเอาฝากพี่ฝากน้องน้ำเนี่ยห้ามมีผิดมีพลาดนะครับเล่นหน้าเล่นหลังลุยหน้าลุยหลังเด้อนะครับนั่นก็คือคนดิบๆนะครับพี่น้องเล่นตามโน้ตสากลแต่อาจจะมีการผิดพลาดบางครั้งบางทีเอาไว้ปีหน้านะครับฤดูกาลหน้าให้กำลังแรงใจกับหนูภารวิเศษศิลป์อีกรูปแบบใหม่นะครับล่ำเรื่องใหม่ได้ยินข่าวว่าเพิ่นสีน้ำเอาเท้าแมวค่ำกลับมาล่ำสู่พี่น้องฟังฝากพี่ฝากน้องเอาไว้ห้าผู้ได้ยินนะครับซอยแค่ซอยเชี่ยหนูภารอีกจากทีมงานหนึ่งในพี่น้องเด้อย่างสั่งสรรค์อยู่กับพี่กับน้องชาวอีสานไปตามนั่นตอนนั้นมาไป ลูกสาวลาคอยอ่ะ ลูกไส้หลาปะพี่เว้ยจะงวกหน้างวกหลังอีกเนาะ คัดเพราะว่าลูกสาวหลาผมงวกปั๊บหลด
เอ็นว่าถือนะ
พระเอกตั้มต้นตระกูลนะครับมาแล้วขอเสียงแค้นกันแล้วกันนายจารย์เออล่ำอวยพรในพี่น้องจากหนึ่งผลงานก่อนนะครับฝากผลงานไว้กับพี่กับน้องแล้วหลังจากนั้นโทษสิเตอร์ยาวๆนะครับจนฮอดผลงานเพลงสุดท้ายอำลาพระจากพี่น้องไปขอบคุณรั้วสังกะสีด้วยครับขอบคุณทางด้านของพ่อค้าแม่ขายที่ยังอยู่เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆน้องๆด้วยครับ หามีมีเขาก็ออกมา
ปริโยสารมวลสมพ่อควรศิลากร ทินนกรแจ้งฟ้านภาแจ้งหงใสดีโน มวนพึกษาศาสตร์ใหม่ สวัยอวยเอ็นลม ผู้มาชมลำหลานกะอ่อนแหงอิดลา ตอนนี้แสงทองขึ้นเป็นวันดอกมือใหม่ ใกล้กะตกปีกอาขันก้องดอกมวนมา ลาและเด้อแม่ป่า ลาและเด้อแม่เด้อ
ลากการ์ตูนตัวโตนั่นแน่ มันหากมามันว่าถึงมาเบิกเงินเด่น
เอาเบิกจังไหน
เบิกไว้ปีหน้าครับ
มีบัดเนี่ยเขาไหวผมคิดยากแค่ ลา ลาและเด้อแม่เด้อ ออกไรจบจำ
โอ้ยอกัน โอ้เรื่องเบิกเงินที่การ์ตูน ครับ
ลาและเด้อแม่ป่า หน้ายาทั้งหลาย ลาเด้อสายคอเพียงหม่อมพระนางคนโก ลาเด้อสมพันหน่อยนางงามผู้มา ลำบ่าวหมอลำสีภาคน้องอย่ามองกันวันไหว คือจังดวงดอกไม้ สิไหลจากสวนหลวงกวางสิไก่พงไพ่ นกสิไลไก่ ตุ่ม เมฆก็คุ้มบนฟ้าสักกุณาเจอเซ หนทางไก่สวยเยินวันนี้สิห่างนี้ ขอว่าในมือนี้ มีงานใหม่ต้องไกลกัน เธอกับฉันสิไล่หนีห่างไป แต่ไกลแท้ แต่ว่าใจอยู่น้ำนองพันธนังเกี่ยวกาย ลาเดอหมู่หญิงชายสมพอควรสิตาวคง
พี่น้ น้องสุขุทุกคนครับ
ลงมวนบ่อนนิทาน โอ้ย เจริญ เด้อ
สุขได้ล้ำทำได้เลิศพรได้อันประเสริฐจงเป็นของพี่ของน้องผู้อยู่ปิดกำลังแรงใจกับหนูภาร ชุดสุดท้ายนะครับปี สองพัน ปีอ่าขึ้นสุดท้ายก็ว่าได้นะครับของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับฝากพี่ฝากน้องความสุขความเจริญเป็นของพี่ของน้องสุขภาพร่างกายเงินค้ำกำแก้วที่ใดใดได้สมมุ่งมั่นปรารถนาได้พี่น้องเออใกล้สวัสดิ์เมื่อลาแปด
ฮะ ตัวไหนเกาะ บอก
เอาเอานี่น้องในมวนกัน
บอกทีเดียวยืนจื้อบ่ได้
มานักแสดงก็มามาพี่น้องนะครับเอาลูกมาฟ้อนน้ำกับลูกกับหลานเด้อฝากทีมงานหนูภารวิเศษศิลป์ฝากเครื่องเสียงดนตรี ฝากการแสดงทุกสิ่งทุกอย่างพี่นางครับผมเปลี่ยนแปลงทุกอย่างครับ
ไปยืนลงสะอื่นแต่งงานน้อง ก้มลงผูกเนื้อทองน้ำตาน้องรีบผูกแขน ฉันยังอิจฉาเจ้าบ่าวสูงยาวรำสวยมาแมนเรากับพี่แตนแพ้ ดีงาม วันแต่งงานล้อคนจากจอดข้างรั้ว ยกชามถ้วยเข้าครัว สาวก็แจงแบ่งล้นลาม สมนั้นเจ้าสาวเจ้าบ่าวเห็นน้องมองเอิญไม่ถามแต่งเรื่องคนงามพี่ยอมทอมใจ ก้มผูกแขนหัวใจหดน้ำตายศดารถไฟผูกแขนผูกให้แฟนของน้องเส้นหนึ่งผูกผ้าพึ่งละสองเส้นใส่ฝากันไม่ไหวโถเอ้ยน้ำตาน้องวิวาและเจ็บอกเหลือแสนเขามีแฟนคนรวยเนียนเจ้าลงนั้น หยิบเอาไว้ผูกแขนจากจันกลางว่าควันละเต้นตันไปหมดน้ำตายด รถไฟ ผูกแขนลือ แม่น้องจ๋ามามาน้องพี่คงมาบอกน้ำตาไอ้บ่ลดบ่ลดน้ำตาไอ้บ่ลดบ่ลดน้ำตาไอ้บ่ลดนะบ่มาแต่ต้นน้ำตาไอ้บ่ไหลบ่อยากไหลเจ้าบ่มีตังบ่อยากไหลเจ้าบ่มีตังไปตามทางคนจนสิคอยคนมือกำกำไม่กำแล้วต้องมาสุดมาตองมาตองไหลน้ำตาน้องละยามผูกแขนเบิดแขนเบิดละแขนเบิดแขนเบิดแขนเบิดละแขนเบิดแขนเบิดแม่นางเอ้ยหยดน้ำตาละยังบ่ทันได้เอื้อนสังไหลจนบ่หยุดบ่หยุดสังไหลจนบ่หยุดบ่หยุดสังไหลจนบ่หยุ ยิ้มไป รอ น้ำตาคลอกอดผูกแขน อยากหาคนผูกแขน ถึงคิวเราเขาแทบสุด วันนี้แฟนเราขอแต่งขอแต่งแต่งเดียวสมมติหัวใจแทบหยุดสุดลงในงาน โอ้แม่น้องตาเมารู้ไม่รู้ตัวแล้วน้ำตามันหยดเดี๋ยวไปหมดรถไฟผูกแขนอีกไอ้แฟนละของน้องมองดูอยากเป็นงูมาตอนเจ้าบ่าวตอนเจ้าสาวละให้ตายแค่เด็กอยากจะแปลงเป็นนกอินทรีโฉบคนดีละไปเป็นของเราอยากจะแปลงเป็นไดโนเสาร์ข่าวตรงเย้าละนี้ตอนผูกแขนอยากขับแฟนน้องโยนลงเหว ขอบคุณมาเลยน้ำใจจากพี่ปานดำคำคูณ จากคุณแม่จากเจ๊กุ้งแล้วก็น้องชมวิวด้วยนะครับ
ใจเราเอ๋ยเขาไม่เคยใยดีชาติหน้ามีขอให้อายสมหวังหญิงคนนั้นที่คิดถึงเขาจังในความหวังความคิดถึงคือเธอ ชาตินี้เจ้าบ่ฮักอายเลยไม่เคยแม้แต่ในความเผลอสายตาเจ้าบ่เคยหาเจอรู้ตัวเสมอรักเธอรักเขาข้างเดียว เลี้ยวหาช่องเล่นมองมุมไหนเป็นไปบ่ได้อย่างเธอบ่หักอายเลยได้แค่ฟังแต่ที่นั่นแหละคิดว่าพอมีเขาคอยเป็นเงาอยู่บังใจใดแค่บัดใดมันก็มีเขานั้นเพราะฝันใจเห็นพี่ความจริงเรื่องนี้คือเจ้าบ่หักเลย ไม่เคยอยู่ในทางสายตา นานมาเจ็บอีหลีคืออายจากเด้อจากเสียแนวใด จนถึงวันตายยืนยันคำนั้นรักเธอ เจ้าว่าคอยอายตัดใจ หาใหม่หาคนอื่นแน่เด้อไม่เลยอายบ่เคยลืมเธอมันคงเสมอรักเธอไม่เคยเปลี่ยนใจ ขอเก็บไว้ที่สุดในใจเก็บไว้เป็นหนึ่งถึงในชาติก็มีได้แน่นอนสาธุทรชาติไม่มีจริงวิวันโลกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วย